ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเอ้ยช่วยไปบอกสาว ให้กลับบ้านเฮาปีนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีคือเก่าพี่น้อง <laughs> เข้าสวนพี่น้องมื้อนี้เข้าสวนเขามาหาเก็บผัก ไปพัดข้าว เจ้เพิ่นพัดข้าวพี่น้อง เจ้เพิ่นดาเพิ่นว่าสิพัดข้าวให้กินเพิ่นก็เลยเก็บผักไปแลกเลยเนาะเก็บเข้าไปในค่ะ พี่น้องโอ้พี่น้องบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องดีดีพี่น้องมื้อนี้ อยู่ในสวนสวนหลังบ้าน เจ้เพิ่นดาเพิ่น บรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ลมหนาว เย็นดีพี่น้อง บรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ พี่น้อง สะออนแต่ดอกตะวันไง ดอกทานตะวันงามพี่น้อง ดอกน้อย แสงแดดก็บ่ออกมาสองสามมื้อเลยพี่น้อง สามมื้อเดียนปิดข้างในยังดีที่มื้อนี้ฝนบ่ตกมื้อนี้ เมื่อวานนี่ก็ตกรินตกบนมือตกเทตกว่าเมื่อวานนี่ เอาจน บ่ได้ไปใส่มาบ้านกะ <laughs> แจ็คสำไดมาบ้านแต่พระเตอพระเตือน มื่นเบาซีก็ว่าสิกลับบ้านนะพี่น้อง กะจักสิเป็นอะไรเนาะมาบ้าน <laughs> โอเคพี่น้องจะสิเข้าไปเฮ็ดอ่าเบิ่งเจ้เพิ่นพัดข้าวพี่น้อง โอเค เจ้เพิ่นเข้า <laughs> เจ้เพิ่นก็ เข้ามากับเพิ่นก็หั่นแล้วเด้อเนาะสิมี <laughs> ผักคะน้าแล้วก็ผัก บัว บัวใหญ่แล้วก็สิมี ตั้งซ้ายหมู อ่า กำลังใส่น้ำมันอยู่ข้างนั้นก็ สวดสวดอยู่
อาหารมื้อเที่ยงนะคะพี่น้องค่ะ
อาหารมื้อเที่ยงแม่นผัดข้าว
ข้าวเจ้าหุงมื้อเช้าดีเหลือพี่น้องสบายดีเลยผัดข้าว
<laughs> ข้าว ข้าวมื้อเช้านี่กินบ่เบิด
อืม
เอ้าต่อลงไปบัดนี้
หุงหลายโพด
จวด อุ้ย เอาลงต่ำๆหน่อยกูว่าเฮ้ย
เป็นไข่หลาย
อ๋อคอนลูกเกลือ กระทะกาพี่น้อง กระทะกระทะบางบาง
อืม
เอาลงข้าวเดียวแม่นไหม้ หมูใส่พี่น้อง
ลงไปค่ะ
อุ้ย
ว่ากินรสกระทะเลย
ช่วงซีร่นอยู่เพื่อ ข้าวใส่น้ำอีก เอาหมูกับไข่พี่น้องใส่ ให้หมูสุกก่อนจะเอาข้าวใส่ <laughs> น้ำมันเพิ่มสิหน่อย สูตรเจเพิ่นพี่น้อง
กระทะมันบางโพด ปฏิสั่งกระทะมาใหม่ไม่ได้สั่งอย่างเชื่อพี่น้องเอ้ย
อ๋อ เป็นหยังเงินบ่มี
ผมมีเงิน
สายสากเจ้เพิ่นก็ขาดเด้อพี่น้อง
บัวนี้
จักว่าบ่ได้คลิปซ้ำจักมื้อนี้ได้ได้คลิปเดียวจัก
เราจะไปซื้อสายสากตอนบ่าย
สายสากเพิ่นก็เบิดอือสายสากเพิ่นก็ขาดพี่น้อง เอาผักใส่พี่น้องป๊าด
คือคนมักกินผักต้องใส่ผักเยอะๆ
ผัดผักใส่กับหมู
เอา สิกลายเป็นผัดผักใส่หมูแบบนี้ข้าวไม่ได้ใส่
ผัดผักใส่กับหมู
กระทะสีน้อยโพดได้แบบนี้
โอ้กระทะนี่น้อยจังก็เอากระทะใหญ่กว่าบ่มีบ่
มันมี ล่นกระทะนะคะ
เอาเข้าใส่
เข่ากันเหนียวเหนียว
ข้าวเจ้าแต่เหนียวกับผู้ดี
เพราะไอ้ นี่มันไหม เข่ามันเลย
ข้าวเหนียวชนะปนกัน
เตามัน เตามันบาง
กระทะบางบ่เป็นเตา
ปรุงเลยนะคะ
เตรียมปรุงมัน น้ำมันหอย
น้ำหอย ภูเขาทองซอสพริกกระเบิด
ยังใส่มันนะ ปาดดุนหม้อพี่น้อง กินกระโพดโพเหรอ กินกัน กินสองคน
กินเบิดปะคะ
บ่เบิดก็ต้องเบิดเลย ของเหลือให้ก็ต้องเตะแฮะ
หนัว
ผงนัวใส่ ใส่ได้กับหวาน
หวานว่าสิหวานที่เกลือตรงนี้
น้ำตาลใส่จักหน่อย
เกลือสวัสดี
เกลือเบิดบ่วะว่านี่บ่มีเกลือพี่น้อง อ้าจักส่ำใด
เป็นไรคะ
ฝีมือเจ้เพิ่นพี่น้อง
เป็นข้าวผัดเป็นไรคะ
จักสิหน้าตาเป็นออกเป็นแนวใดแหละจักสิออกเป็นข้าวผัดหรือว่าสิเป็นข้าวกรอบ ทั้งลมไหม้ทั้งเทิงยังบ่สุกพี่น้อง กระโพดว่ากระทะบางบางกระทะ
พระเวียดเลย
กระทะเปียด
สัมสักสีความบางของมันนะ
แม่นบางโพดบางโพพี่น้อง
นี่
ข้างมันป๊อกเขาเดียวมันสวดเด้
กับข้าวก็ยากเนาะมันบางเลยเนาะ
แม่นทอดไข่กระติด ครับ เฮ็ดอีหยังก็ยาก แต่ก็สบายมันร้อนไว <laughs> คักแต่มันร้อนไวนั่นแหละร้อนนะ แต่บ่มักที่มันติดอีกอีหยังนะ
เห็ดดุ แต่มันบ่ค่อยมีงานเด้
กี้เฮ็ด แบบ ผัดข้าวลงทานบ่ตะกี้นะ
บ่เห็ดดุก็
ซุมื้อนี้บ่มีโรงทานซุมื้อนี้
ไฟกับแงโพด
ไฟแห้งกระทะกระบางป๊าดเข้ากันคักปานหยังบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องป๊าดน่าแซ่บคักขนาดบัดนี้
หน้ากระทะ
สี
จ้างกระทะบ่เป็นใจพี่น้องเอ้ย
สีสันก็คืออยู่ไดสีสันก็ โรยผักสีจังหน่อย
ต้นหอมกับบ่มีนะคะก็เลยใส่ขึ้นช่ายค่ะ
ใส่ต่างใส่เอาพี่น้อง ว่าเฮือนนี่บ่มีหอม <laughs> หอมเบิด
หอมบัวบด
อ่าก็คือแบบผัดข้าวนั่นจักหน่อย
ก็คือลายคือจักหน่อย
กินเบิดจะบ่นี่
แบบปะล่ะ
โอ้ยส่ำนี้จิบๆเพิ่นว่า <laughs> ตักใส่ถ้วยพี่น้องกินสองคน <laughs> สองคนคือข้าวพี่น้อง โพดโพ มื้อนี้บรรยากาศก็ดีเกินมื้อนี้ <laughs> สวัสดีพี่น้องสวัสดีอีกเทื่อ แล้วพี่น้องกินข้าวกินข้าวพักอาหารเที่ยง
ข้าวหุงเศร้าเรือไม่เห็นข้าวผัดนะ
กับตำแตงเก่าเนาะ
คือข้าวผัดกับคือ
คือมาแค่ตำแตง คือมาแค่ตำแตง
เว้นหมาอ้าว ก็มันแซ่บ
กินตำแตงกับข้าวผัด พักได้ไหม เจ๊เป็นกินตำแตงพี่นะ กับข้าวผัด
แต่ข้าวผัดมันก็แล้ว
มอข้าวเหนียวมากินน้ำ
อ่ะ
มอข้าวเหนียวมากินน้ำนะ
อืม มาได้จากพี่น้อง
กินกันสองคนเดียว
น้องตีมือบ้านกับแม่ มืออื่นมือฮื้อมาจากมา มือฮื้อน่ะจะมือฮื้อ
สิมา ก็มีเลยเนาะ
เราลำมันเลยลงมา
อืม นี่ว่าเมื่อมันปลูกมันกันเนี่ย ก็ต้องมีรางมัน
เราลำไหม
ยัง คำว่ามี เริ่มหาย
ผมได้นำเลยไม่เบียดเห็ด
ยำเพื่อคนมีนะ พอแปะไป ไปที่หน่อย
แต่พอได้ลำปลูกเป็นหนัง เป็นหนาปลูกเพิ่มไม่ได้
ค่อยไป ค่อยเทื่อหน่อยเทื่อหน่อยไป <laughs> เริ่มตะหน่อยหาลาย
เรามีพันมันนะบอกเลยนะ
หืม
มีพันมันนะ
ทำมันนะ โอ้โห
ก่อนปลูกกระถามพันมาก่อนเลย
พันในผักนะ
จบแล้ว
อ้าวถ้าจะปลูกมัน
ก็ปลูกปีเดียว
ปลูกปีเดียวบ่ฮู้แน่ก็บ่ฮู้นะ สีผักกันจังหน่อย นี่ว่าเคยปลูกมันแบบ บ่จัก มาพันเลย บ่ใหญ่ <laughs> ข้อยก็สิเอาเอาอันเจ้าสอนแล้วมาปลูกบ้าน <coughs> มันนำใส่ปลูกอยู่บ้าน
สอนอีหยังไม่สอนมากมาย
สอนปลูกมัน
แพงมาจ้างไทย
น่าจะบ่แพง จักแล้ว <laughs> มาอยู่บ้าน อาจแพงคือกันแหละน้ำมันก็แพงขึ้นมา
อืม
ขึ้นเมื่อทุกอย่าง นอกจากเงินในถุง น้อยลง <laughs>
แล้วแต่เสือกเลย
อิ่มเลย อิ่มเลย อืม อิ่มแล้วบ่ บ่ได้
ยังไม่ได้พอ
นะ นี่ยังสิเบิดบ่เบิด
หลายโพด ตักมาหลายโพด
โอเคพี่น้องสวัสดีบอสสีเก็บภาพบรรยากาศไปทำนี้พี่น้อง กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกัน
เดี๋ยวไปกินข้าว
สิพา ไปซื้อสายแบต
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกทุกคน